สำหรับเมนูการใช้งานนะครับของตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ เป็นปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกนะครับผม การพิมพ์ข้อความนะครับนี่ฮะเป็นเมนู ภาษาไทยพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะฮะ เป็นเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับโหมด FM นะครับปฏิทินพวกนี้เนี่ยมีมาให้ครบนะครับ นี่ฮะการตั้งนาฬิกาตั้งปลุกต่างๆนะครับ
ครับสำหรับตัวเครื่อง NOVA
ก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ N7 บวกนะครับก็สามารถใช้งานได้2ซิมนะครับใช้งานได้ในระบบ 850 และ 2001 นะครับนะฮะสามารถใช้งาน 3G นะครับซิม Penguin ซิม My นะครับ AIS dtac 2 เนี่ยสามารถใช้งานนะครับบนตัว NOVA N7 บวกนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ใส่ได้2ซิมนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุด 32 จิกด้วยนะครับนะครับตัวปุ่มต่างๆ3ปุ่มด้านล่างเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับสำหรับตัวเมนู
เรามาลองไล่ให้ดูนะครับปุ่มนี้นะครับคือปุ่มย้อนกลับนะครับส่วนปุ่มตรงกลางคือปุ่ม Home นะครับออกหน้าจอหลักเลยนะฮะแล้วก็ปุ่มนี้นะครับซ้ายสุดคือการเข้าพวก wallpaper widget ต่างๆนะครับตั้งค่าได้นะครับหรือว่าจะใช้งานกดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับเพื่อทำการ ปิดแอปนะครับที่เราเปิดเอาไว้นะฮะแบบนี้ เพื่อทำการเคลียร์แรมนะครับแล้วก็ปิดแอปที่เราไม่ต้องการใช้งานได้เลยสามารถใช้งานนะครับ
ตัวเครื่องก็สามารถ
เนี่ยฮะอินเทอร์เน็ตได้เป็นอย่างดีนะครับดูได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ เนี่ยสามารถกดโหลดได้เลยนะครับ ลองปรับแนวนอนดูนะครับเนี่ยดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับนะฮะ กลับมาดูแนวตั้งก็ทำได้เลยนะครับ ถือได้ว่าทำได้สะดวกมากๆนะครับแอปพลิเคชันนะครับพวกจู๊กนี้นะฮะก็สามารถเล่นนะครับบนตัว
สำหรับตัว
NOVA N7 บวกได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเข้าให้ดูนะครับ ต้องการเพลงอะไรนะฮะก็กดเข้าไปได้เลย นี่ฮะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ นะครับ ก็เล่นแอปต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับมานะครับเราจะมา test ฟังก์ชันการใช้งานกล้องถ่ายรูปกันนะครับ นี่ก็เป็นกล้องหลังนะครับสามารถกดแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ เรามาลองดูรูปกันนิดนึงนะครับ นี่ฮะดูฮะซูมได้ไม่แตกนะครับดูภาพที่ได้ ชัดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงเอาไว้ให้ดูในวิดีโอนี้ด้วยนะครับตัวเมนูกล้องหน้านะครับนี่ฮะก็มีความละเอียดอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีโหมดเนี่ยฮะหน้าใสนะครับให้เราเลือกใช้งานได้นะครับผม
สำหรับตัว
เนี่ยโหมดหน้าสวย แล้วก็มีการเนี่ยฮะชู2นิ้วนะครับเมื่อมันตรวจพบว่าเราชู2นิ้วเนี่ยมันก็ทำการ จับภาพให้เราโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับก็มีเนี่ยฮะระบบ
ต่อมานะครับ
HDR นะครับผม สามารถถ่ายแบบ HDR ได้นะครับ เปิดปิดด้านบนได้เลย เปิดปิดแฟลชนะครับ การตรวจพบเจอการชู2นิ้วแล้วถ่ายรูปนะครับ ด้านหลังก็มีนะฮะ นี่ก็เป็นโหมดติดตามการเคลื่อนไหว โหมดหน้าสวยนะฮะ อันนี้เป็นแบบพาโนรามา แล้วก็อันนี้เป็นโหมดหลายมุมมองนะครับ อันนี้มันก็จะมีสอนนะครับว่า ถ่ายยังไงนะครับ ก็สามารถเล่นได้ หลายแบบนะครับ ต่อมานะครับเรามาทำการ test นะครับฟังก์ชันการดู YouTube นะครับผ่านตัวเครื่อง NOVA N7 บวกกันเลยนะครับ นี้ให้ดูนะครับว่าตัวจอเนี่ยมันรองรับความละเอียดสูงสุดได้ถึง 720p นะครับ ดูได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนแบบนี้เลยนะครับ ลำโพงก็อยู่ด้านล่างนะครับนี่ฮะ ทำให้เวลาเราต้องการวางกับพื้นนะฮะเสียงมันก็ยังออกได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ดูความคมชัดของภาพนะครับ ทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ภาพสวยเสียงคมชัดนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็ยังสามารถนะครับใช้งานนะครับ Google Play Store ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ สามารถเข้ามาเลือกแอปนะครับ หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยผ่านตัว Google Play Store นี้ได้เลยนะครับ ก็ต้องการแอปไหนเนี่ยสามารถ search นะครับจากตรงนี้นะฮะแล้วก็ กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยเนี่ยฮะกดติดตั้ง ยอมรับ ตัวเครื่องก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราเข้าไปดูนะฮะนี่ฮะดาวน์โหลดนะครับให้อัตโนมัติ แล้วก็ทำการติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ